มีคำสั่งสอน ของผู้เฒ่าผู้แก่บอกว่า กินน้ำต้องรักษาน้ำกินสรรพสิ่งต้องรักษาสรรพสิ่งอย่างนี้
คนในชนบทคืออย่างพวกผมเนี่ยถ้าไม่มีป่าจะอยู่อะไรกินอะไร
ชุมชนเฮาบ่ค่อยมีการค้าแรงงานต่างประเทศ บ่เคยไปอพยพไปทำงานตัดอ้อยแต่ยังบ่ค่อยมีเพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาสามารถพึ่งพาป่าได้
ชุมชนหลายพื้นที่ของประเทศไทยมีวิถีชีวิตที่หากินอยู่กับป่าและดูแลรักษาป่าไปพร้อมๆกัน มิติการอนุรักษ์ป่าของชาวบ้านจึงมิได้จำกัดความหมายเพียงการเพิ่มพื้นที่สีเขียว ทว่ายังรวมถึงการดูแลและจัดการทรัพยากรในป่าให้เกิดประโยชน์ต่อชุมชนอย่างยั่งยืน ในทศวรรษที่ผ่านมาป่าชุมชนเป็นประเด็นสำคัญที่ถกเถียงกันอย่างกว้างขวางและหันมาศึกษากระบวนการทำงานขององค์กรชาวบ้านได้เห็นแนวทางและศักยภาพการจัดการทรัพยากรของชุมชน นี่คือส่วนหนึ่งของป่าชุมชนที่มีวิถีทางและการสร้างเครือข่ายการอนุรักษ์ป่าที่ต่างกันมีการเรียนรู้และสรุปบทเรียนซึ่งเป็นจังหวะก้าวสำคัญที่ทำให้ป่าชุมชนทั้ง4กรณีประสบความสำเร็จ ความรู้และความเชื่อดั้งเดิมของปากยอเป็นเครื่องมือร้อยความสัมพันธ์ให้ชุมชนเป็นหนึ่งเดียวกันเกิดความผูกพันกับป่าใช้ประโยชน์จากป่าดูแลป่านี่คือวิถีของปากยอ ปากยอตั้งถิ่นฐานกลางป่ามาแต่อดีต เกิดเป็นภูมิปัญญาสั่งสมในการอยู่ร่วมกับป่าอย่างยั่งยืน เริ่มตั้งแต่การเรียนรู้ว่า ป่าตรงไหน ไม้ต้นไหน ไม่ควรใช้ และถ้าจำเป็นต้องใช้ จะใช้อย่างไร
เป็นไม้ที่โตเร็วแล้วก็เปลือกหนาด้วย
เช่น ไม้โตเร็วริมห้วย
แล้วก็รากยาว
ห้ามตัดเพราะดูดซับน้ำ
สามารถที่จะส่วนใหญ่จะอยู่กับริมน้ำ แล้วก็จะดูดซับน้ำไม่หาปลานะไม่อย่างนี้นะ
ไม้มีง่ามเป็นหางปลาห้ามตัดเพราะมีผี
คือมันขึ้นมาสูงแล้วก็มันจะมีกิ่ง เท่าๆกัน อันนี้นี่เขาเรียกว่าไม้หาปลา
สะดือเด็กเกิดใหม่ใส่กระบอก ผูกติดกับต้นไม้ในป่าเดปอ ผูกต้นไหน ห้ามตัดต้นนั้นตลอดชีวิต
เพราะว่าถ้าเราอธิบายกับความเชื่ออย่างนี้อย่างนี้เนี่ย ก็บางคนก็อาจจะบอกว่าไม่เห็น แต่จริงๆแล้วถ้าเราศึกษา แล้วก็เรียนรู้กับลึกกว่านี้ก็คือตรงนั้นนะมันเป็น แหล่งที่ ไม่ควรทำอะไรจริงๆเพราะว่ามันจะมีน้ำซึมออกมาหรือว่ามี ต้นไม้ที่ยังดูดซับอะไรตรงนั้นแล้วก็ถ้าเราทำเนี่ยมันจะมีอะไรกระทบแน่ๆ
บาจะคูจะกลมจะ คนนี้เรียพาลานึกเลยโยบานุคุซาวานึกเลยเป็นเปลี่ยนตาสีญาณเลภาษากูบานี่
วิถีชีวิตซึ่งแยกไม่ออกจากพิธีกรรมความเชื่อ
เรียตะโคตะเล นั่นเลย ปกว่า
สะท้อนถึงความอ่อนน้อมต่อธรรมชาติ
นี่ปกแทปกตอนเลต
แม้หลายเรื่องเกี่ยวข้องกับผี
ตะปาปแทกตอเลแทกตอว่าที่ภาษาคอเลปกตอนเลกตอว่า
หลายสิ่ง อธิบายไม่ได้ แต่จารีตทั้งหมดนี้เป็นกรอบกำกับให้ทุกคนรู้จักเคารพและระมัดระวังมากขึ้น
ตะกว่า
พร้อมกันนั้น ชุมชนก็มีภูมิความรู้ที่จะใช้ทรัพยากรอย่างชาญฉลาด ระบบเศรษฐกิจและสังคมที่เปลี่ยนแปลง ประกอบกับนโยบายของรัฐ ทั้งการเปิดสัมปทานป่า การทำสวนป่า จนมาสู่การประกาศเขตป่าอนุรักษ์ทับพื้นที่ทำกิน และที่อยู่อาศัยดั้งเดิม มีนโยบายอพยพคนออกจากป่า ทั้งหมดนี้ทำให้ชุมชนปากยอเกิดความตื่นตัว และลุกขึ้นมาปกป้องพื้นป่าของชุมชน จากที่เคยดูแลป่าในเขตสันดอยหุบห้วยของตัวเองหันมารวมตัวเป็นเครือข่ายระดับภาค ใช้ชื่อว่า เครือข่ายกลุ่มเกษตรกรภาคเหนือ หรือ คกน. การปรับตัวตอบโต้กับกระแสที่เกิดขึ้นในระดับนโยบาย คือการผลักดันร่างพระราชบัญญัติป่าชุมชน เพื่อให้รัฐรับรองสิทธิ์ของชุมชนในเขตป่า ส่วนในระดับพื้นที่ สมาชิกเครือข่ายต้องพิสูจน์ให้รัฐและสังคมเห็นว่าชุมชนดั้งเดิมสามารถอยู่ร่วมกับป่าได้ กลยุทธ์ที่นำมาใช้นอกจากจารีต ความเชื่อ ความรู้ที่ทำกันมานานแล้ว ยังสร้างสรรค์กิจกรรมรูปแบบใหม่ๆ ในการสื่อสารกับทุกฝ่าย
แล้วก็ ที่เขียวเขียวเข้มเนี่ยจะเป็นป่าอนุรักษ์ป่าต้นน้ำ
ถึงตอนนี้แม้จะยังมีปัญหาขัดแย้งในระดับพื้นที่ แต่ความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากการปรับตัวของเครือข่ายกลุ่มเกษตรกรภาคเหนือ นอกจากจะชะลอนโยบายอพยพคนออกจากป่าได้แล้ว ยังสามารถอธิบายให้สังคมหลายๆส่วน ยอมรับวิถีของคนอยู่กับป่ามากยิ่งขึ้น
การเอาอัตลักษณ์การเอา ความเป็นปกยอความวิถีชีวิตการจัดการป่าตรงนี้ซึ่งมันชูออกมาเนี่ยแล้วก็ให้สาธารณชนได้เห็นเนี่ยผมว่ามันเป็นทางที่ถูกต้องแล้วถ้าสรุปออกมาว่าตรงนี้มันเกิดผลอย่างมากมายเลยอย่างบางพื้นที่เนี่ยเข้มข้นมากในเรื่องของการโจมตีกันบอกว่าพี่น้องบนดอยเนี่ยทำลายป่าทำให้น้ำแห้งนะฮะ จัดเวทีไป 2-3 ปีปรากฏว่า กลายเป็นแผนในระดับตำบลร่วมกันอย่างเงี้ยเริ่มมีการเข้ามาหาสู่กันมันเหมือนว่าได้วิเคราะห์ไปถึงว่าเอ๊ะสาเหตุปัญหาจริงๆแล้วมันเกิดจากมันไม่ได้ไม่เกิดจากพี่น้องบนดอย
แล้วก็พี่น้อง ส่วนที่สองนี่โคโจในเมืองอีกส่วนหนึ่งแล้วก็โคที่ ขี้กว้ามอละไหลมูอีกส่วนหนึ่งเพื่อเข้าใจเขามากขึ้น แม้แต่จะไม่สำเร็จแต่ว่าคิดว่าเข้าใจเรามากขึ้น
ชาวบ้านทางภาคอีสานมีวิถีชีวิตที่หาอยู่หากินกับป่ามานาน เช่นเดียวกับชาวปากยอภาคเหนือ แต่จุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้คนในอำเภอสุวรรณคูหา จังหวัดหนองบัวลำพู หันมาช่วยกันอนุรักษ์ป่าอย่างเข้มข้น คือช่วงวิกฤตที่ชาวบ้านหาอาหารจากป่าได้น้อยลง เนื่องจากการสัมปทานป่า และชาวบ้านเองก็เป็นผู้ตัดไม้ขาย
พ่อขึ้นชื่อว่าเป็นผู้ทำลายป่า มากที่สุดคนหนึ่งคือตั้งแต่เข้ามาบุกเบิกแรกๆแล้วก็มี เลื่อยยนต์ตัวแรกเนี่ย จนกระทั่งมาเป็นผู้อนุรักษ์ป่าเองเนี่ยค่ะพ่อรู้สึกยังไงคะ
อยู่มาได้ปี2ปีนี่ไม้มันสิรู้สึกว่ามันสิหายไปอย่างรวดเร็วนะครับ
ค่ะ
เลื่อยยนต์ก็สิทยอยเข้ามาทยอยเข้ามาจากตัวหนึ่งก็เข้ามาเป็น3เป็น4เป็น 5รวมทั้งหมดแล้วก็ปีสุดท้ายการสำรวจก็เลื่อยยนต์ทั้งหมดก็ประมาณ27
อืม
28ตัวป่ามันก็เลยลดลงลดลงนะครับลดลงก็เลย เป็นสภาพป่าที่เตียนนะครับ
อืม
ก็เลยเกิดสลดใจพวกผมก็ช่วงเป็นผู้นำก็เลยมาปรึกษาหารือกับชาวบ้าน
พอบอกว่าจะมาช่วยกันอนุรักษ์ฟื้นฟูป่าเขารู้สึกไหมว่าเราจะห้ามเขาเข้าไปใช้ประโยชน์อะไรอย่างเงี้ย
ผมก็เคยบอกว่าถ้าหากตัดไม้เผาถ่านไปมื้อนี้อีกจักปี2ปีไปเฮาก็บ่สามารถที่จะมีป่าใส่ในพื้นที่ของเฮานี่เพราะฉะนั้นผมก็เลย มีกฎระเบียบข้อบังคับ แล้วก็คุยกับไทบ้านว่าต่อไปนี้เฮาสิมีการอนุรักษ์ป่าปลูกป่าหรือว่าดูแลป่าส่วนนี้ของเฮานี่
สภาพป่าที่เสื่อมโทรมทำให้กลุ่มผู้นำเริ่มชักชวนชาวบ้านให้ช่วยกันอนุรักษ์ อย่างป่าไผ่ที่แตกลำใหม่ขึ้นทุกปี เป็นผลมาจากการปิดป่า ห้ามหาหน่อไม้ประจำปี เพื่อให้หน่ออ่อนมีโอกาสเติบโตเป็นต้นไผ่ นอกจากการปล่อยให้พืชพันธุ์มีโอกาสฟื้นตัวแล้ว ทุกปีชาวบ้านจะนำกล้าไม้มาปลูกเสริมในพื้นที่ กิจกรรมของชุมชนมีการพัฒนามากขึ้น เกิดรูปแบบการรักษาป่าที่หลากหลาย อย่างการทดลองนำปุ๋ยหมักชีวภาพที่ชาวบ้านใช้มาใส่เป็นปุ๋ยบำรุงดินในป่าเสื่อมโทรม
เราเอาไปใส่ตามไม้ผลอะไร ต้นไม้เติบโตเร็วนะครับ แล้วก็ ใบสวยสด ดินก็ร่วนซุย ก็เลยคิดอยากให้นำปุ๋ยมาใส่ป่านะครับ อาหารป่าจำพวกเห็ด หรือหวายป่าเดิมๆอยู่แล้วจะสมบูรณ์ขึ้นนะครับ จะเพิ่มปริมาณอาหาร ป่าธรรมชาติมากขึ้น คือว่านะมันสมนี่จูดทงนานี่มันก็
ชาวบ้านตระหนักถึงคุณค่าของป่าเป็นอย่างดี พวกเขาจึงทำทุกวิถีทางเพื่อให้ป่ากลับมาเป็นแหล่งอาหารให้กับชุมชน แม้แต่ความเชื่อดั้งเดิมอย่างประเพณีเสี่ยงไข่ หรือการโยนไข่ในป่าเพื่อหาพื้นที่เผาศพ ก็เปลี่ยนเป็นเตาเผา
ถ้าว่าเอาศพใดไปป่าเตือนไปเลย ถางให้ละเอียด ก็เลยมาปรึกษาหารือกันว่าคันถ้าว่าเฮาเฮ็ดจังซี่นี่ป่าเฮาสิบ่เตือนไปเรื่อยๆบ่ ไฟก็ไหม้ฤดูแล้งเมื่อเวลาเอาศพเข้ามาก็ระมัดระวังไว้บ่ให้เกิดขึ้น เดี๋ยวนี้ก็ เป็นนาเบิ่งเอาเด้ ซุ่มขึ้นครับ
จากที่เคยทำลายป่าเปลี่ยนเป็นผู้ดูแลป่า ตัวชี้วัดสำคัญในการทำงานคือสภาพป่าที่เริ่มฟื้นคืน ชาวบ้านและเด็กๆช่วยกันเก็บข้อมูลเพื่อเปรียบเทียบการเจริญเติบโตและความหลากหลายทางชีวภาพ
อย่างเนี้ย แต่ก่อนผมมาสำรวจนี่เสียวระยะขึ้นมาเมตร20 เซนแต่ความเจริญเติบโตของ ปีที่แล้วผมวัด52 เซนแต่ปัจจุบันนี้ได้56
แต่ก่อนมันก็ ส่วนรวมมันสิบ่หลายนะครับแต่ว่าโดยความผลักดันจากคนส่วนน้อยนะครับไปขยายผลไปเรื่อยๆแม่นเจ้าสิคุยเรื่องเงินก็ตามไปงานแต่งงานงานบุญก็ตามพยายามจับตรงนี้เข้าไปเสริมก็เกิดศรัทธาวันนี้แล้วก็เกิดความคิดนะครับแต่ก่อนมันบ่ถึงครึ่งบ้านนะครับ แต่ว่าด้วยการขยายนะครับการขยายผลออกไป
การจัดการป่ามันจะยั่งยืนยาวนานได้เนี่ยมันก็คงจะต้องถูกจัดการด้วยตัวของชาวบ้านเองไม่ใช่พอเครือข่ายชุดนี้เนี่ยจิตสำนึกโอเคใช้ได้แต่ไม่ใช่พอหมดคนรุ่นนี้ไปคนรุ่นใหม่ขึ้นมาก็คือฉันไม่รู้ไม่รับรู้แล้วฉันจะขายป่าผืนนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นเราก็พยายามที่จะทำทั้งเรื่องเด็ก เรื่องผู้หญิงอะไรให้ทั้งชุมชนมีความเข้าใจนะคะแล้วก็ให้เครือข่ายเนี่ยมีการสืบทอดซึ่งกันและกัน
อินแปงเป็นกลุ่มคนทำงานป่าชุมชนมานาน ปัจจุบันมีเครือข่ายครอบคลุมพื้นที่ 4 จังหวัด เงื่อนไขความสำเร็จของเครือข่ายอินแปง คือการสร้างเศรษฐกิจชุมชนให้มั่นคง และพึ่งพาตนเองได้ โดยใช้ฐานทรัพยากรจากป่าภูพาน
ทุบไปอันนี้เอาเคียงไปล้างลูกในข้างมันน่ะ ตัวที่เห็นให้เสื้อผ้าเฮาสะอาดแล้วก็เห็นให้เสื้อผ้าเฮาขาวแล้วก็เห็นให้เกิดฟองเอาหมากไม้จากธรรมชาติจากป่า
ลูกหมากเม่า ผลไม้ที่มีมากในป่าภูพานและสวนของชาวบ้าน สมาชิกนำมาแปรรูปเป็นไวน์และน้ำผลไม้ปลอดสารพิษสำหรับบริโภคกันภายในชุมชน และที่เหลือจึงส่งจำหน่ายสร้างรายได้เสริม ผลิตภัณฑ์ของอินแปงได้รับความนิยมอย่างมาก สร้างรายได้ให้แก่กลุ่ม มีเงินหมุนเวียนปีละ 2 ล้านบาท ทำให้ชาวบ้านบางส่วนหันมาปลูกหมากเม่ากันในสวนเพิ่มมากขึ้น รวมถึงการปลูกพืชสมุนไพรอย่างบอระเพ็ดที่นำมาแปรรูปเป็นยาแคปซูล โดยใช้ภูมิปัญญาของหมอยาและความรู้สมัยใหม่ ผลิตยารักษาโรคใช้ในชุมชน พืชพันธุ์หลายชนิด คือพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ได้จากป่าภูพาน ซึ่งชาวบ้านนำเมล็ดมาเพาะปลูกในชุมชน เมื่อปี 2535 ชาวบ้านได้รวมกลุ่มตั้งกองทุนพันไม้พื้นบ้าน โดยเริ่มจากการเพาะพันไม้พื้นบ้านอย่างกล้าหวาย และพืชพันธุ์ชนิดอื่นๆจากป่าภูพาน วันนี้เมล็ดพันธุ์เติบใหญ่เป็นสวนป่า มีพืชพันธุ์หลากหลาย เช่นเดียวกับระบบนิเวศในป่าภูพาน นี่คือแนวคิดการยกป่ามาไว้สวน ช่วยลดการใช้ทรัพยากรจากป่าให้น้อยลง พ่อเสริมอุดมนาเป็นหนึ่งในเกษตรกรที่ใช้ชีวิตอย่างพออยู่พอกิน
ใช่ก็ยัง สโนด
เป็นวิถีชีวิตที่เปลี่ยนจากการปลูกพืชเศรษฐกิจเชิงเดี่ยว อย่างมันสำปะหลังและปอที่รัฐเข้ามาส่งเสริม
สมัยปลูกปอปลูกมันเนาะราคามันเขาก็กด เพราะว่าโครงการ แบบยกป่ามาไว้ตามให้ตามสวน แล้วก็พอว่าปลูกได้หลายอย่างขึ้นมาเช่นไม้ก็หลายอย่างผักก็หลายอย่างอาหารก็มีหลายอย่าง แล้วก็ชีวิตมันก็ ดีขึ้นบ่ต้องเดือดร้อนก็อยากให้ไทบ้านไทเมืองเขาเจ้าเห็นจุดนี้เป็นจุดยืนของคำว่าเกษตรยั่งยืน มันต้องปลูก ครั้งเดียว กินได้ตลอดชีวิต
การทำให้ครอบครัวตัวเองเนี่ยมีความมั่นคงโดยการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ในท้องถิ่นเนี่ยนะครับโดยเฉพาะเรื่องป่าภูพานเนี่ยลงมาปลูกในไร่นาสวนแล้วจัดการเป็นเศรษฐกิจของตัวเองเพราะฉะนั้นสองด้านเนี่ยก็สามารถที่จะเกื้อหนุนกันระหว่างป่าภูพานกับระบบของการจัดการโดยมีเครือข่ายพี่น้องเนี่ย รอบๆป่าตรงนี้เป็นตัวหนุนช่วย
โอ้ยน้ำนี่พอ
เครือข่ายป่าชุมชนรอบเทือกเขาภูพานคือกำลังสำคัญ หลายชุมชนเริ่มเข้มแข็ง มีกิจกรรมที่สร้างจิตสำนึกอย่างการจัดเวรยามอาสาสมัครพิทักษ์ป่าเดินลาดตระเวน
พวกเด้ ลักลอบเข้ามา
เพื่อป้องกันไฟป่าและเฝ้าระวังการลักลอบตัดไม้
พวกเจ้ามาอย่างนี้
ครับบัตรละ10 บาทครับ เดี๋ยวมาอย่าง
หรือการควบคุมการใช้ประโยชน์อย่างช่วงฤดูกาลหาของป่า ชาวบ้านจะตั้งจุดตรวจและขายคูปองแก่คนนอกชุมชน
กองทุน กลาง ปกติขายเลยบัตรละ10 บาท เฉพาะหากินมื้อนี้ มาเธอหลังกับบอกไทยบ้านไทยเมืองไว้
ชาวบ้านส่วนใหญ่นี่ ที่เขามาเอามันเอาโดยแบบ บ่มีกฎกติกาแล้วก็เอาแบบบ่มีการเพียงพอ เอาได้หลายไปเลยยิ่งเอาเรื่องการจำหน่ายคูปองนี่มันก็เป็นวิธีหนึ่งที่เราสิมีการควบคุม
เช่นอยู่นี่แหละ
ในเรื่องของป่านะครับเรื่องการใช้ทรัพยากร
ชื่อ
เป็นการทำให้คนที่เขามาใช้ทรัพยากรหรือมาหาของอยู่ของกินอยู่บริเวณพื้นที่ตรงนี้ก็เขาก็จะได้มีความเกรงกลัวแล้วก็ ในเมื่อเขาทราบวัตถุประสงค์แล้วเขาก็ให้การสนับสนุนเข้าไปพื้นที่ตรงนี้นี่ถือว่าเขาได้รับ
ป่าชุมชนหลายแห่งสร้างรายได้ให้แก่ชุมชนอย่างสมดุล
อนุญาตจากทางกรมป่าไม้นะครับ
ทำให้เครือข่ายขยายออกไปกว้างขวางมากยิ่งขึ้น
สะดวกสบายหลายที่ เป็นป่าที่
ความสำเร็จของกลุ่มอินแปงจึงปรากฏให้เห็นจากวิถีชีวิตที่มั่นคง
เมื่อมันมีถนนหนทางนะครับสะดวกสบายขึ้นเพิ่นสิตัดอยู่นะครับแต่เพิ่นก็ตัดแบบเริ่มร้อยไปเรื่อยๆคือ
และการรักษาป่าที่เข้มแข็ง
เหลือไว้ให้เขา
บทเรียนที่เราได้ในการทำงาน ในการทำงานของกลุ่มองค์กรชาวบ้านที่นี่ผมเห็นว่าเราสามารถที่จะตอบคำถาม2ข้อนี้ได้ไม่ว่าจะเป็นตอบคำถามของรัฐว่าเราสามารถจัดการป่าได้เพิ่มขึ้นไหมข้อที่2เราสามารถแก้ปัญหาครอบครัวเราได้อย่างมั่นคงไหมได้อย่างยั่งยืนไหม
ป่าเต็งรังขนาดใหญ่พื้นสุดท้ายของป่าดงนาทาม คือหลักชัยของชาวบ้านในจังหวัดอุบลราชธานีที่ร่วมกันพิทักษ์รักษาป่า และสร้างภาคีความร่วมมือทั้งระดับจังหวัด รวมถึงการประสานงานกับภาครัฐ กลายเป็นเครือข่ายป่าชุมชนที่เข้มแข็ง ในอดีต ป่าดงนาทามเป็นป่าที่มีกลุ่มคนเข้ามาหาประโยชน์มากที่สุดแห่งหนึ่ง เนื่องจากเป็นผืนป่าใหญ่ที่มีความสมบูรณ์มาก หลังจากป่าถูกสัมปทาน ไม้ใหญ่หมดไป บริษัทเอกชนก็เข้ามาปลูกไม้เศรษฐกิจ อย่างกระถินนรงค์และยูคาลิปตัส
อยู่กินลงก็จะตัดขายทำถ่าน ลูกค้าได้ตัดก็เป็นขาย ก็เห็นว่าน้องช่องห้องนี่ที่ไม่จบแล้ว มันจะเป็นของบริษัทต่อแล้ว เรียกร้องให้ออกซะอย่ามาอยู่ที่นี่หนึ่งการเดือดร้อนของผมแก้ปัญหาบ้านผมแก้ไม่ได้หรอกแก้อย่างนี้ แรงนี้เป็นแรงทำมาหากินเป็นป่าเห็ดป่าหน่อไม้แองทุกอย่างด้านอาหารต่างๆ
นี่คือสภาพป่าของหนองสองห้องที่ได้รับการฟื้นฟูหลังจากชาวบ้านจัดตั้งเป็นป่าชุมชนแห่งแรกของดงนาทามคอยดูแลไม่ให้มีการตัดไม้ทำลายป่าและช่วยกันทำแนวกันไฟ ปี 2535 ป่าชุมชนดงนาทามยังประสบปัญหาเช่นเดียวกับชาวบ้านอีกหลายพื้นที่
ที่น้ำถึงปะ
เมื่อกรมป่าไม้ประกาศเป็นอุทยานแห่งชาติผาแต้มทับพื้นที่ป่าสาธารณะ
ก็มีปัญหาการออกตรวจนะครับแต่ก่อนออกตรวจ มีปัญหาไปจับ เขาก็มีม็อบเกิดม็อบขึ้นมานะครับ เกิดม็อบขึ้นมาก็มีปัญหากัน จะตีจะฆ่ากัน
กรมป่าไม้อะไรผมไม่ได้หมายเขาหรอกเขาดีจริง แต่คนจนๆคืออย่างผมนี่เขาไม่รู้ว่าเราอยู่ยังไงกินยังไงใช่ไหม เฮือนหักเฮือนเพบ้านช่องพี่มีที่อยู่เราไปทำเขาก็ผิดเขาใช่ไหมเขาไม่รู้ แต่เดี๋ยวนี้ เข้าร่วมกันทำงานแล้วก็เข้าใจกันได้
เกี่ยวกับการอนุรักษ์ป่านี่
ความขัดแย้งกลายเป็นความร่วมมือ มีการประสานงานด้านอนุรักษ์และงานมวลชน ไม่ว่าจะเป็นการประชุมหรือการเดินตรวจพื้นที่ป่า ป่าชุมชนที่มีแนวเขตติดต่อกับป่าอนุรักษ์ กลายเป็นป่ากันชน หรือ buffer zone โดยชาวบ้านเป็นกำลังสำคัญในการช่วยเฝ้าระวังป่า ที่ผ่านมาชาวบ้านได้พิสูจน์ให้หน่วยงานของรัฐเห็นว่าชุมชนดูแลรักษาป่าและบริหารจัดการทรัพยากรได้เอง โดยอยู่บนพื้นฐานความต้องการและความถูกต้องที่ชาวบ้านช่วยกันพิจารณา
เขาว่าคนบ่เคยคุ้นมัน
อย่างการแบ่งป่าชุมชนเป็น 3 ลักษณะ คือ 1. ป่าอนุรักษ์เข้มข้นสำหรับเพาะพันธุ์สัตว์ป่าและห้ามล่าสัตว์ทุกชนิด ซึ่งส่วนใหญ่เป็นป่าที่มีความสมบูรณ์ 2. ป่าใช้สอยสามารถเก็บหาของป่าได้
มันออกจากนี้
แต่ห้ามตัดไม้ เป็นป่าที่มีความสมบูรณ์รองลงมา
ส่วนหนึ่งง่ายๆเลย
3. ป่าทำเลเลี้ยงสัตว์ เป็นพื้นที่ทุ่งหญ้าเกือบทั้งหมด และหากมีการตัดไม้ต้องขออนุญาตจากคณะกรรมการป่าชุมชน กรอบกติกาการใช้ประโยชน์ของชาวบ้าน นอกจากกฎระเบียบของป่าชุมชนแล้ว คุณค่าที่ชาวบ้านได้รับจากป่าแต่ละปีนั้น มีมากมายพอที่จะทำให้พวกเขาลุกขึ้นมาปกป้อง หากมีคนเข้ามาทำลาย
เขามีการบุกรุก เมื่อชาวบ้านเขาไปต่อต้านเขาบอกเขามีสปกเขาบอกนะครับแต่บุคคลในพื้นที่แถวนี้คนจากที่อื่นนะครับผมกับบ่ฮู้จักเขานะครับในแปลงตัวนี้เลยมีการบุกรุกแล้วชาวบ้านเขาเกิดต่อต้านนะครับบัดนี้เกิด มาคัดค้านในส่วนตรงนี้ก็พยายามคุยพูดคุยกันแบบลักษณะว่า แบบสันติวิธีครั้งแรกนะครับเพื่อว่าสิบ่มีปัญหาตัวนี้ยืดเยื้อขึ้นไปมันบ่น่าเพราะว่าเพียงแต่ว่าเฮารักษานี่คือประโยชน์ทั้งคนทั้งหมู่บ้านว่าง่ายซะแต่ว่าเพียงแต่ว่าคนมาเฮ็ดนี่แค่คนประมาณคนสองคนเท่านั้นแต่เพราะฉะนั้นเขาต้องมีอำนาจได้กลัวคือคนรักษาบ่มีอำนาจในส่วนตรงนี้แต่ว่าคนมาทีหลังนี่เขามีอำนาจกลัวอันนี้เพราะว่ามันก็บ่ยุติธรรมนะครับผมว่าตรงนี้นะครับ
อย่ามองกล้องนะ อันนี้เป็นต้นเตย นี่คือต้นกระบก เปลือกของมันนี่เขาสิถากไป ย้อมผ้านะครับ แต่ก่อนมันเอาไปเป็นสมุนไพร
ป่าตอบแทนแก่ชุมชนทั้งทางตรงและทางอ้อม
นี่คือบ่อน้ำมันออกมาแต่ใต้ดิน
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์
บ่อน้ำ
เป็นแหล่งศึกษาธรรมชาติให้เด็กและเยาวชนได้เรียนรู้
เป็นน้ำสะอาด ไหลตลอดปี
นี่คือผลพลอยได้ที่เกิดจากป่า เป็นทุนความรู้และสานความสัมพันธ์ของคนกับป่า
นี่ถือว่าตะละงาย ตะละงาย
บทพิสูจน์การทำงานของป่าชุมชนในวันนี้ คือพื้นที่ป่าที่ยังคงอยู่ และชุมชนได้พึ่งพาอาศัยทรัพยากรจากป่าอย่างยั่งยืน โดยป่าชุมชนทั้ง 4 พื้นที่ อาศัยเครื่องมือในการปกป้องผืนป่าที่หลากหลาย ตั้งแต่วัฒนธรรม ประเพณี การสร้างแหล่งอาหารจากป่า การสร้างฐานเศรษฐกิจชุมชนให้เข้มแข็ง รวมถึงการสร้างพันธมิตรเพื่อปกป้องทรัพยากรของชุมชน
ไปบอกค้าง
ทุกเครือข่ายล้วนเป็นพันธมิตรของคนรักษาป่า ปกป้องดูแลป่า โดยอาศัยความร่วมมือจากหน่วยงานภายนอกเป็นแรงสนับสนุน และนี่คือเวทีแลกเปลี่ยนประสบการณ์ของเครือข่ายป่าชุมชนทั่วประเทศ ทั้งจากองค์กรชุมชน ภาครัฐ และหน่วยงานเอกชน วันนี้จากป่าผืนเล็กๆที่ช่วยกันดูแลในชุมชน ขยายออกไปเป็นผืนป่าที่มีอาณาเขตกว้างขวางมากขึ้น เพราะแท้จริงแล้ว ป่าชุมชนทุกแห่งล้วนเป็นป่าของโลกที่ทุกคนมีหน้าที่ช่วยกันดูแลรักษา